อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นี่คือพิธีกรรม อัญเชิญพระอุปคุตเข้าเมือง ภาพที่เห็นอยู่นี้ถ่ายทำเมื่อปีพุทธศักราช 2538 วันที่ 16 เดือนมีนาคม เวลา ตี 3:30
ให้อยู่ดีมีแฮงอย่าให้มีอันตรายเกิดขึ้นต่อไปบัดนี้ข้าน้อยจะได้อาราธนา ท่านพระคุณเถระนี่แล้วไปรักษาลูกหลาน
เป็นการประกอบพิธีอัญเชิญพระอุปคุตเข้าไปป้องกันพยามารทุกเดือนมีนาคมวัดศรีบัวบานบ้านนาราชควายบ้านเกิดของอาตมานี่แหละก็จะจัดงานมหาชาติหรือบุญพเวทหรือบุญอัญเชิญพระเวทเข้าเมือง
ด้วยปัญญาพญาจบในเพศวิเศษด้วยอาคมทั้งองอาจทั้งหลายขอโอกาสรัตนาออกมาแต่แม่น้ำสมุทรคงคา อันเจ้านิมิตเป็น
ทุกเดือน 4คือเดือนมีนาผู้ที่สวดอยู่นี้คือลุงจันปอ
อันเจ้านิมิตเมืองแก้วอัน แล้วด้วยอาคมจบในเพศวิเศษกว่าอนันตเจ้า
ถัดไปก็พระครูนายพระอุ้ยจันทศสองท่านนี้ก็ไปเกิดใหม่แล้วประเพณีบุญมหาชาติหลวงปู่พระครูบรรพตปัญญาภรณ์หรือหลวงพ่อทวินลาสาพ่อของอาตมาเนี่ยเมื่อท่านเข้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านก็เริ่มฟื้นฟูประเพณีศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นความงดงามเนาะพราหมณ์ประจำหมู่บ้านก็จะมาประกอบพิธีตางๆแบบโบราณโบราณถึงแม้ว่าอาจจะไม่สนุกเหมือนสมัยก่อนอุ้ยจันปอก็จะเป็นผู้สวดอัญเชิญพระอุปคุตใช้สำเนียงแบบแลหน่อยๆ
อนันตเจ้าทั้งหลายเจ้าเทว ขาว ภาวะ มาเทโว วิสั วิสัพพุโต สัมทเยสมัตเยเอก เอกามโลติสาม่โลขอราธนา มาผาบยังมารทั้งหลายอันมีพญา มีพญาชวัตวดีมันเป็นเขาเครื่องอมริขานนั้นบลำอันบัวบานนั่นบัวบานอันดำนั้นอันดำแดงและเหลือง
ไปสิ้นสุดอยู่ 5 นาฬิกาเสร็จคือใกล้สว่างเกือบจะ
จงมาสถิตในเมืองในเบื้องปัจฉิมประการนั้นจักมาเบียดเบียนแก่ผู้ข้าทั้งหลายในภูมิสถานที่นี้ขอโอกาสรัตนาพระ
6 โมง อาตมาตอนนั้นก็เป็นอาจารย์สุวรรณลาสาอยู่แล้วก็เป็นผู้แบกกล้องไปถ่ายทำ
ญายมราช
ทุกขั้นตอนของงานเท่าที่จะสามารถเก็บได้ก็มีลุงจ้าคุณประสิทธิ์ด้วยเนาะแล้วก็พ่ออุ้ย
อากาศทักทัวทิสากับทั้งเทวดาเจ้าทั้งหลายอันรักษาภูมิสถานที่นี้จงมาสถิตเบื้อง
ตัวเราก็เป็นคนอ่านองค์การ
ทิศอุดร
แล้วก็มี
มารักษายังมารหาประการนั้นจักมาเบียดเบียนแก่ผู้ข้าทั้งหลายในสถานที่
ลุงเขียน มีหลวงพ่อใจ ไปกันหลายคน
สาธุสาธุเด้อขอรัตนากับพุทธเจ้า ที่มีอาคมจบเพศเพียงแก้กล้ากลัวมนุษย์และเทวดาทั้งหลายไปรักษายังมาร ผู้ข้าจะได้ตั้งบุญมหาชาติในมือนี้ เชิญไปนั่งรักสมรักษาโลกการผ่ามาทั้งหลายอย่าให้มาเบียดเบียนลูกหลานให้ปลอดตลอดปลอดภัย ครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์กบายของให้ข้าเด้อบัดนี้ให้รักษามัทุด้าน
เมื่อกล่าวอัญเชิญสิทธิ์ก็ลั่นฆ้องลั่นกระดิ่งบุญพระเวทเนี่ยเป็นบุญมหาชาติที่เคยทำมานานเลยแล้วก็มาเริ่มฟื้นฟูในยุคหลวงปู่ทวิน ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะ